ครับ สวัสดีครับพี่ทุกคนนะครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงาน
วันนี้ก็ดีฮะ วันนี้ได้เป็นเขาเรียกมหาพราหมณ์อะครับ มหาพราหมณ์ ก็จริงๆมีหมวกฮะ แต่ว่าเอ่อด้วยอากาศข้างนอกขอถอดนิดนึงฮะ วันนี้ก็จริงๆเป็นงานบวงสรวงพระศิวลึงของพี่ชูชัย
อืม
ก็วันนี้ก็เห็นประมูลกันสนุกสนานเลย
เออ
นะฮะครับผม
ส่วนตัวเรามีความเชื่อเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
คือผมผมเป็นสายมูนะ แต่ว่าเป็นมูแบบเป็นมูแบบที่ที่มันที่มันสามารถพิสูจน์ได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเรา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 ไม่เราไม่นับเราไม่เราไม่บูลลี่ความเชื่อใครอะครับอ่าเราไม่บูลลี่ความเชื่อใครเราเราสามารถเข้าได้กับทุกความเชื่อแต่อยู่ที่เราเองว่าเราจะเชื่อแบบไหนอือฮึ
อืม อืม
เมื่อกี้ได้มีขอพรอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ได้ถือเป็นของพิงโกฮะก็บอกว่าให้ประสบความสำเร็จก็ขอให้ได้มีสตังค์เท่า เสี้ยวหนึ่งของพี่ชูชัยก็พอละ <laughs> ไม่จริงๆเรารู้จักพี่ชูชัยมานานมากแล้วฮะประมาณเกือบยี่สิบปีฮะเกือบยี่สิบปีแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆเลยอะไรเงี้ยพี่ชูชัยก็ให้คำแนะนำอะไรดีๆแล้วก็ก็จริงๆตอนเปิดตอนเปิดที่ชูชัยบุรีนี่ผมก็มา
อืม อืม
แล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาเจอในรอบประมาณเกือบ เกือบสิบปีมั้งไม่ได้เจอพี่ชูชัยเลยได้คุยกันแต่คุยกันแต่แชทคุยกันแต่โทรศัพท์เพิ่งได้เจอกันนะฮะ
อืม
อืมมีโอกาสจะกลับมาไหว้อีกไหมคะ
มีมีกลับมาพักที่นี่ป่ะแล้วก็มามามาไหว้ด้วยได้ฮะใช่ฮะครับ
เออ
อ่าพูดถึง
มีอะไรไหม
เอา
อ่ะหมูกรอบเป็นยังไงบ้างพี่ตอนนี้
จ้ะ ตอนนี้ดีครับตอนนี้ก็เรียกว่า คาดตั้งเป้าไว้ตั้งเป้าไว้ว่า สิ้นปีนี้อยากจับเงินสิบล้าน
โอ้
อยากจับเงินสิบแต่ว่าไม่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 ได้ขายหมูกรอบได้สิบล้านนะคือมันคือต้องบอกหมูกรอบมันเป็นตัวพาเงินมาหาเราเช่นเราได้พรีเซนเตอร์
แต่เราได้มาแล้วเลยป่ะพี่ เออ
อ่า
เราได้พรีเซนเตอร์เราได้เราได้งานเราได้รีวิวเราได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอนนี้ก็คาดว่า
อืม
น่าจะถึงแล้ว
เออ
อ่าน่าจะถึงแล้ว
เอาก่อนอันนี้เราแบบว่าเหมือน
คือจะบอกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวใครดราม่าทุกคนไม่ใช่นะเราผมเก็บมาสิบเจ็ดปีนะ
เออ อ่า
อ๋อ
อ่าสิบล้านแรกก็คือก็คือบ้าน
เออ
บ้านรถต้องหลายกี่หลายหลายขั้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็เอ่อที่เราตั้งเป้าไว้ว่า เราอยากมีเงินสดที่เป็นเงินสดที่อยู่ในบัญชีอยู่ในเซฟก็ดีอยู่อะไรเงี้ยก็ดีประมาณสักสักสิบล้านสิ้น
อืม
ภายในสิ้นปีนี้ซึ่งได้แล้ว
ปี ภายในสิ้นปีนี้ซึ่งก็ได้แล้ว
โอ
เออ
อ่าค้รับอือ
รู้สึกไงบ้างแบบภูมิภูมิใจไหมคะหรือว่าแบบยังไง
รู้สึกดีใจครับรู้สึกว่าตอนนี้ในโซเชียลต่างๆใครใครจะบอกว่าอวดก็ก็อวดเหมือนเดิมนั่นแหละนะก็อวดเหมือนเดิมไม่ได้อวดฮะแต่ว่าเราเราอยากให้ออกจาก safe zone ตัวเองเอาอยากให้ทำมาหากินไม่ได้ผมไม่ได้เอาความสำเร็จของผมเป็นมาตรฐานว่าคุณต้องทำเหมือนผม
อ่า
คนเราต้นทุนไม่เท่ากัน
อ่า
บังเอิญว่าพอดีผมอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงก็เลยขายของได้แต่ในที่นี้ผมสะสมแต่ว่ามันง่ายไหมไม่ง่ายนะครับผมอยู่ในวงการสิบเจ็ดปีสะสมชื่อเสียงมาสิบเจ็ดปี กว่าจะมีวันนี้กว่าจะแบบไม่ได้มีพรีเซนเตอร์กว่าจะมีธุรกิจที่ทำตอนนี้เป็นหมูกรอบก็ดีได้ละครก็ดีก็เก็บสะสมรอมริบมาก็ตอนนี้ก็ เรียกว่าถ้าเป็นหนี้เสียแบ็คลิสต์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีแน่นอนเราเรา clean เราเคลียร์หนี้เสียหมดละเราเคลียร์เนี่ยเหลือตอนนี้เหลืออยู่ประมาณล้านหนึ่งที่เราผมเคยลงไปว่าผมเหลือเหลือเหลือหนี้อยู่ล้านหนึ่งแต่ผมก็อยากให้มันเป็นหนี้อยู่แบบนี้เพื่อเพื่อให้เรามีกำลังที่จะแบบเหมือนเหมือนผ่อนไปเดือนละหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งซึ่งตอนนี้เรามีเรามีดองไว้ธนาคารที่ผ่อนบ้านเนี่ยประมาณแสนกว่าบาท
อ่า อ๋อ
หมายถึงเราเราจะเราจะเริ่มผ่อนอีกทีอ่ะก็คือปีหน้าเลย
อ่า
ปี ปีหกแปดเลยคือผมใส่ไว้เลยเพราะว่าผมผมติดแค่เหลือเหลือแค่ผ่อนคอนโดอีกเดือนละหมื่นบาท ก็ผมใส่ไว้แสนสองซึ่งเราจะจะไปผ่อนเริ่มผ่อนใหม่อีกทีหนึ่งก็คือมีเวลาหาเงินยาวหนึ่งปี
อืม
แล้วก็ผ่อนไว้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ซึ่งตอนนี้ก็
เทคนิคให้ตัวเองขยันเหรอคะ
จ๋า
เป็นเทคนิคให้ตัวเองขยันเหรอ
หมายถึงไง
เวลาแบบให้
เทคนิคที่ทำให้ตัวเองดูขยันขึ้นไหม
อ๋อเทคเทคนิคตอนนี้อย่างที่บอกครับก็ตอนแรกผมอาจจะดูอยู่ในโซเชียลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดูแบบว่าเออเป็นคนเป็นคนแรงเป็นคนนู่นเป็นคนนี่เป็นคนนั่นแต่ตอนนี้ สามารถพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่ผมทำมันคือมันคือ mindset ที่ สำหรับผมมันคือ mindset ที่บวกที่ขยันทำมาหากินไม่ดูไม่หมิ่นงานไม่หมิ่นเงินน้อยไม่ไม่ ไม่ไม่ดูถูกไม่ดูถูกอาชีพใครทั้งนั้นว่าว่าว่าใครจะทำมาหากินอะไรสนับสนุนกันเราเห็นใครดีเราเห็นใครได้ดีเราอวยพรเขาเราเห็นใครทำไม่ดีเราแค่มองเขาแล้วอย่าไปทำตาม
อืม
ไม่บูลลี่ใครไม่อะไรใครเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นลุยงานแปดสิบวันเลยใช่ไหม
อะไรนะฮะ
ลุยงานแบบ
ใช่ครับรอบนี้ทำลายสถิติมากครับรอบนี้ปกติเมื่อเมื่อตอนตอนอยู่ช่องสามเคยทำงานหกสิบสามวันไม่หยุดเลยตอนนี้ทำลายสถิติคือคือไม่ได้ถ่ายละครอย่างเดียวนะครับมีอีเวนต์มีรายการมีอ่านข่าวมีขายหมูกรอบออกบูธมีมางานอย่างเงี้ยครับแปดสิบวันติด
อ่า
ไม่หยุดเลยครับก็ก็ร่างกายตอนนี้ตอนนี้ผ่านมา
อืม
ครึ่งทางแล้วเหลืออีกเหลืออีก
อ่า
ผมจะหยุดได้หยุดวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ธันวา ก็คือยี่สิบห้าธันวาจะได้หยุดวันแรกก็เหลืออีกแค่ ยี่สิบเกือบเกือบยี่สิบวัน แต่ร่างกายยังโอเคร่างกายยังเฟรชมากจ้างได้ฮะ
พี่อาร์ตตั้ง พี่พี่อาร์ตตั้งเป้าจะมีของขวัญหรือว่ารางวัลชิ้นใหญ่สินทรัพย์ชิ้นใหญ่ของตัวเองของตัวเองยังไงบ้างคะ
ส่งท้ายปีให้ตัวเอง
ปีหน้า
คือตอนนี้ต้องบอกอย่างงี้ครับในสำหรับฐานะอย่างผมฐานะอย่างผมที่ผมเป็นเด็กแบบเด็กบ้านจนมาก่อนอะไรเงี้ย
อ่า
ณทุกวันนี้มันมีเกินเกินที่เราหวังไว้แล้ว
อ่า
ที่ดินมีแล้วบ้านมีแล้วคอนโดมีแล้วทรัพย์สินพ่อพ่อแม่ที่ให้ไว้ครบหมดแล้ว หนี้แบ็คลิสต์ต่างๆที่เป็นแบ็คลิสต์ทั้งหมดไม่มีเลย
อืม
ตอนนี้คือคือถ้าถ้าถ้าเป็นเครดิตเครดิตคือเป็นบวกธนาคารสามารถให้กู้ได้เลย
อ่า
เต็มที่เพราะเราเป็นบวกมากเราจะผ่อนไว้ตลอดคือตอนนี้พอก่อนแล้วเราก็เดี๋ยวขอปีหน้าที่บอกว่าตอนนี้เราซื้อที่ดินไว้
อ่า
อยากทำอสังหาเล็กๆก่อนขอแต่ขอแต่ขอศึกษาก่อนว่า มันจะมีข้อได้ข้อเสียยังไงในในในธุรกิจนี้เพราะว่าเราเป็นน่าจะเป็นมือใหม่คือเราไม่อยากเราไม่อยากเอาเงินสิบล้านที่เราหาไปลงแล้วแล้วแล้ว มันเสียไปเลยแต่บางคนก็เราผมก็ไปศึกษาแล้วไม่ต้องเอาเงินตัวเองลงเป็นเป็นเป็น presale ไป
อืม
แล้วก็เอาเงินกลับมาก่อนแล้วก็ปลูก
ที่ดินซื้อที่ไหนครับพี่อาร์ต
ที่มหาชัยเลยครับมหามีมหาชัยกับที่เอ่อ
มาอ๋อ
สี่คิ้ว
คิว
สี่คิ้วครับอือฮึ
อืม
บอกได้ไหมคะว่าจะเป็นธุรกิจประมาณไหน
อสังหาเป็นบ้านเดี่ยวอะไรเงี้ยเป็นบ้านเดี่ยวอาจจะแบบสามสามสามหลังห้าหลังก่อนอะไรประมาณนี้ครับไม่ใหญ่ไม่ใหญ่โตไม่ใหญ่โตแต่อาจจะทำดีหน่อยอะไรเงี้ย
เอาทำบ้านเดี่ยวขาย
แล้วธุรกิจหมูกรอบเราจะมีการขยายต่อไปแบบว่าเปิดขายแฟรนไชส์เออ
ยังในรูปแบบไหนยังไง
ธุรกิจแฟรนไชส์กำลังกำลังกำลังดูดูแผนอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้มันมีเกี่ยวกับพวกปัญหาเรื่องหมูเถื่อนด้วยอะไรด้วยเราก็ยังยังยังไม่อยากให้มันแบบวงกว้างมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวคนจะแบบเฮ้ยอาร์ตเอาหมูจากไหนมาวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นแต่ว่าเรื่องเรื่องเรื่องเปิดสอนน่าจะ
อ่าอ่าอ่า
น่าจะเริ่มคิดมกราว่าจะหาที่ตรงไหนที่ทำหรือจะเอาที่ตรงที่เราซื้อไว้เนี่ยแบ่งส่วนหนึ่งเป็นโรงสอนทำหมูกรอบอะไรเงี้ยอืม
อืม อ่ามีคนติดต่อเข้ามาเยอะไหมครับพี่อาร์ต
มีมีมีต่อมาติดต่อมาเยอะครับแต่ว่าตอนเราตอนนี้ที่บอกแปดสิบวันไม่ได้หยุดนักเรียนคงด่าถ้าเกิดไม่ได้ไปสอนเออ
เออ
เออครับ
ตั้งเป้าสักร้อยล้านดีไหมคะต่อไป
อุ้ยสาธุครับผม ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับชอบหาความสุขเล็กๆให้ผมชอบชอบที่บอกหาความสุขเล็กๆคือ ผมอยากได้เงินล้านหนึ่งก่อนเมื่อหลายปีที่แล้วได้แล้ว อยากได้เงินสองล้าน นะทุกวันนี้พอมันมีเริ่มมีเจ็ดแปดล้านอยากได้สิบล้านพอแตะสิบล้านก็ยังอยากได้แค่สิบเอ็ดล้าน
อืม
สิบสองล้านขึ้นไปเรื่อยๆยังไม่อยากได้แบบได้แค่เลขศูนย์ศูนย์ไม่มีค่าแต่มันอยู่ข้างหลังมันจะมีค่าทันที
เออใช่
นึกออกไหมเราก็อยากได้แค่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามขึ้นไปเรื่อยๆนะให้มีความสุขต่อต่อเนื่องไปเรื่อยๆอืม
คือไม่ได้ทำอะไรเกินตัวมาก
กระโดดเลย
ใช่ครับแล้วผมก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยที่แบบทุกวันนี้ก็ยังขับ Fortuner ธรรมดารถมีบี
เออ
โอ บี เอ็ม ก็ไม่ขับก็ก็ยังก็ยังเรียกว่า ก็ก็มีอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ขับเพราะว่าเราเรารู้สึกว่ายัง ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องสิ้นเปลืองเพราะว่ายังอย่างน้อยก็ต้องมีพ่อแม่ที่ต้องดูแลอยู่อะไรเงี้ยครับ
โอเค
happy มากครับ happy มาก happy
โอเค
ความรักก็ happy เนาะ
มาก happy มากครับ happy มากครับ โอเค
โอเคโอเค
โอเคขอบคุณครับ
รีบเลย
อ่าดีนะตบจัดก่อนนะ <laughs> โอเค